เปิดบ้านของฮันนี่ภัสสรอยู่กินกันมานานกว่า สามสิบ ปีค่ะ ต้องบอกว่าได้รับตำแหน่งขวัญใจช่างภาพนางสาวไทย สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ต่อมาก็ไปเวที Miss International Miss International ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่โตเกียวญี่ปุ่นค่ะ และฮันนี่เองเนี่ยก็สวยตำแหน่งขวัญใจช่างภาพมาเลย ทั้งคู่ได้มาเจอกันก็เพราะว่าทางด้านของบีเนี่ยมาเล่น เอ็ม วี เพลง รับบทใหม่ไม่มีเธอให้ฮันนี่ ซึ่งฮันนี่เองเนี่ยเป็นคนเลือกให้บีมาเล่นค่ะ และบีเองก็ยอมเลือกให้ทั้งที่บีเนี่ยไม่ชอบการอยู่หน้ากล้องเลย ฮันนี่ก็ขับรถตามมาหา จริงๆแล้วทำเอาบีตกใจพอสมควร ไม่คิดว่าจะมาจริงๆ หลังจากนั้นก็ยาวเลยค่ะ หลังจากนั้นฮันนี่เผยว่าไม่มีพิธีแต่งงานอะไรนะ หนีตามกันไป ไม่ได้จัดพิธีอะไรเสียมากมาย เพราะสุดท้ายก็อยู่กันแค่สองคนตอนนี้เนี่ยอยู่กันมา สามสิบ ปีแล้ว จะเป็นยังไงทางทีมงานเองนำภาพมาฝากกันด้วย มาติดตามรับชมกันค่ะ